ตาชัยกำลังทำการบ่มกล้วย <laughs> ให้เห็นคนบ่มบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> แต่งชุดบ่สุภาพ <laughs> เพิ่นกำลังสิเตรียมตัวอาบน้ำ กองรวมกันไว้ วิธีการบ่ม
นี่แหละเบอร์สุภาพใส่แต่แพ้
<laughs>
บ่ลม
วิธีการพี่น้อง ลาวก็สิปูไอ้กระดาษรองซะก่อน แล้วก็เอาแก๊สใส่ละ
ใส่ข้างใต้ไปเลย
เราเอาแก๊สใส่แล้วเด้อพี่น้อง ทางใต้ไปเด้อ ใส่แก๊สก่อน รองกระดาษแล้วก็เอากระดาษห่อแก๊ส แล้วก็เอาผ้าหรือเอากระดาษใส่
กระดาษนะ
เอากระดาษห่อแก๊ส ซุกไว้ทางใต้นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็กองกล้วย ใส่แก๊ส ทับแก๊สไปเลย แล้วก็สิเอาแก๊สเอาไว้ขอบๆ พร้อมพี่น้อง ให้เพิ่นกระจาย กระจายอันให้ถึงทั่วถึงกัน ให้สุกทั่วถึงกัน งวดนี้เราจะบ่มหนึ่งคืน เทื่อก่อนนะ บ่มจักคืน
สองมื้อสองคืนสุกโพด
สุกโพดพี่น้อง
อันนี้สี มันสีอันนั้นแล้วนี่ มันเหลืองจักหน่อยแล้วนี่ คืนเดียวพอดี
เอาพอดี เวลาเราแพ็คใส่ถุง เพราะว่า
เผื่อแพ็คเลย มันอยู่ในหั้นก็อัพแล้ว
มื้ออื่นนี่กะวันศุกร์ มื้อนี้พฤหัส มื้ออื่นศุกร์พี่น้อง ศุกร์ยายาก็จะพากันแพ็ค
กล้วยก็สุก
กับตาชัยกับลูกสิพากันแพ็ค ก็พอดี เพราะว่ามื้อฮื้อนี่กะสิเป็นมื้อเขาเจ้าขาย วันเสาร์ก็จะเป็นมื้อขาย วันอาทิตย์ก็เป็นวันใส่บาตร เดี๋ยวสิสุกโพดพี่น้อง บ่มจักคืนก็พอ เอาพอดีแบบ
นี่มันก็จะเหลืองหน่อยแล้ว
เออ เขียวๆ ผสมเนี่ย เทื่อก่อนนะ สุกคักโพด
สุกจนล้นขวด
สุกแฮงอีหลีเทื่อก่อนนะพี่น้อง
มันอากาศร้อนเนาะ
อากาศก็ร้อนเอา พอบ่มหลายคืนหลายมื้อบ่ได้ดอก เพื่อไปอยู่ในโฟมในอันนั้นนะ
มันบ่คือกล้วยน้ำว้าเด้ ตัวนี้มันเป็นกล้วยหอม
ถ้าสุกแล้วเพิ่นเพิ่นก็สิ
มันล้นขวด เนื้อมัน
เนื้อมันอ่อนเนาะ นี่พี่น้อง เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเอาผ้าห่มคลุมแบบนี้ ผ้าห่มเขาตากไว้รถไถนะไซ นี่พี่น้อง เราสิกองไว้ แล้วก็เอาแก๊สไว้ทางใต้ แล้วก็เอาไว้ขอบๆ แบบนี้พร้อมแล้วสิเอาแก๊สใส่ เพื่อให้กระจาย เพื่อให้เพิ่นสุกเสมอกัน นี่พี่น้อง สิเอาไว้ขอบๆ นำ เดี๋ยวลาไปหาผ้าห่มมาห่มก่อน ให้เบิ่งคนอันบ่มกล้วยบ่ได้พี่น้อง เพิ่นใส่ชุด <laughs> ใส่ชุดบ่สุภาพก็เลยบ่ให้เบิ่ง เดี๋ยวสิผิดกฎเพิ่นอีกละ เดี๋ยวจะใส่ไปเอาอันผ้าห่มมาคลุมก่อน นี่ คลุมผ้าห่มลงไปเลย เพราะว่าเราคลุมไว้เพิ่นกะสิห่มอยู่นี่นะพี่น้อง ความร้อน ก็สิอยู่นี่ คลุมผ้าห่ม ปกไปเลย เอา ปกกล้อง
บ่ฮ้อนให้มันหูไป
ปกกดกล้องก่อน ปกหัวโทรศัพท์ไป เอา คลุมไว้เลยพี่น้อง
แล้วก็
นี่ รอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เปิดออกตอนเช้า
วันหนึ่งคืน
ผมคลุมไว้เลย อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งวิธีการบ่มกล้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเปิด ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง